นี่คือหูฟังที่ผมต้องอวยยศให้เลยครับ เพราะเสียงดีจะจัดเป็นหูฟังจาก PLEXTONE นั่นเอง รอบนี้ชื่อรุ่น G31 Venom ครับ เปิดกล่องมาแน่นอนครับ มีคู่มือ และรอบนี้บอกเลยตัวหูฟังก็เท่มากครับ สมกับชื่อ Venom จริงๆ มาในแบบคล้องหูครับ เป็นหูฟังแบบ in-ear นะ มีตัว multifunction เพิ่มลดเสียง และเหมือนมีไมค์นะ เดี๋ยวค่อย test กัน ตัวแจ็คที่เอามาเป็น สามจุดห้า ครับ ส่วนใครจะใช้ยังไงเขามีให้เลือกครับ ส่วนเรื่องความยาวสายที่ให้มาอยู่ที่เมตรยี่สิบครับ ถือว่ายาวอยู่นะ หากใครใช้กับ พี ซี ก็หาตัวแปลง สามจุดห้า เขียวแดงมาใช้แบบนี้เลยครับ และอีกอย่างที่ผมจะชมเลยตัวนี้ใส่แล้วไม่ค่อยเจ็บหูนะ ได้ลองใช้แล้วใช้ต่อเนื่องได้นานมากครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะ และที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือเสียงโคตรดีครับ ตัวเสียงกลางกับเบสคือชัดมากๆนะ ซึ่งตัวเบสก็ไม่ได้หนักมากจนกลบเสียงกลางจนน่าเกลียดครับ อันนี้ขอยกนิ้วให้เลยครับ Plextone ส่วนเรื่องสายเกมมิ่งก็ใช้ได้ดีนะ เพราะด้วยตัวหูฟังเขาเป็นแบบสเตอริโอแยกซ้ายขวาอยู่แล้วเนี่ย บอกได้เลยว่ามาจากทางไหนก็ได้ยินเสียงเท้าโคตรชัดครับ ส่วนเรื่องเสียงไมค์ตามนี้เลยครับ
ฮัลโหล test สวัสดีครับ ไมค์ค่อนข้างมีความช็อตครับ แล้วก็เสียงอู้ๆฟังไม่ชัดเลยนะและหูฟังที่ผมได้มาอาจจะไม่สมบูรณ์ก็ได้ครับ งั้นเรื่องไมโครโฟนผมก็ขอยังไม่ตัดสินแล้วกันว่ามันดีหรือเปล่าครับ
เอาตรงๆนะเรื่องตัวไมค์ผมไม่ซีเรียสเลยครับ ผมว่าหลายๆคนต้องใช้ไมค์แยกอยู่แล้วแหละ และบอกเลยนี่จะเป็นอีกหนึ่งหูฟังครับที่ผมน่าจะหยิบใช้บ่อยที่สุดละ